Coca-Cola Chicken Wing ปีกไก่ต้มโค้กค่ะ เมนูไอเดียสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่นี้หรือว่าในทุกๆมื้อทุกเทศกาลค่ะ So I make this dish last week and my girls who picky eater, she loved it so much and asked me for more.
My
Kitty, she also confirmed that it's อาทิตย์ที่แล้วแม่อุทำเมนูนี้นะคะให้ลูกสาวเนาะ
True.
เนื่องจากว่าเราเปิดโค้กขวดใหญ่นะคะ เราก็เลยจะมาทำแต่เนื่องจากว่าทำแพ็คเล็กเนาะ วันนี้ก็เลยลองทำอีกครั้งแพ็คใหญ่ค่ะ เพราะว่าสัญญากับลูกมา 2 วันแล้วเนาะ น้องชอบมากๆเลยนะคะ น้องกินตอนหลังเลิกโรงเรียนเนาะ Alright, let's get started with a little bit of sesame oil, go a long way. Then I slice ginger and chop onions. สูตรใครก็สูตรใครอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เมนูนี้มีหลายสูตรมากๆเลยนะคะ แม่ก็ปรับนั่นปรับนี่นะคะ เราลงด้วยน้ำมันงานิดนึงค่ะ เราเอาไปจี่ในกระทะให้หนังตึงๆเนาะ ไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มเติม แต่ว่าน้ำมันงาก็ช่วยเพิ่มกลิ่นที่อร่อย แต่ถ้าไม่มีก็ตัดไปเลยค่ะ ไม่ได้ทำให้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะ หั่นขิงแล้วก็สับหอมใหญ่ลงไปจี่พร้อมๆกันเลยนะคะ พอเวลาเคี่ยวไปเขาก็จะเป็นซอสที่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ โรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแม่อูตำสามเกลอลงไปด้วยนะคะ พริกไทยเราก็มีอยู่ในนั้นแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะตัดออกไปก็ไม่เป็นไรนะคะ Then I also pound garlic, cilantro root and black pepper. At this point, if you don't have the cilantro root, don't worry about it. You can just chop garlic and season with a little bit of black pepper, and that will do. The method that I sear the chicken wing skin will have extra oil come out and will cook all those herbs, sliced ginger, onions, garlic, cilantro root, black pepper, and then season with oyster sauce, black soy sauce, sweet soy sauce, light soy sauce, and soy sauce. If you don't have only soy sauce, or if not, you can just go for chicken bouillon. And then I also have chicken bouillon as well. ก็ปรุงรสปกติเลยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวาน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ แล้วเราก็เติมผงปรุงรสไก่ลงไปด้วยค่ะ เข้ากันเข้ากันเนาะ อร่อยชัวร์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างหลังเนาะ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะ เราโรยน้ำมันงาไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากว่าในหนังไก่เนี่ยเขาจะมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาน้ำมันจากหนังไก่นะคะ ในระหว่างนี้หนังไก่ก็จะเซียได้ตึงๆด้วยเนาะ เราก็จะเอาน้ำมันไก่มาผัดกับสามเกลอหอมใหญ่ที่เราสับลงไปนะคะ แล้วก็ขิง โอ้โห หอมมากๆในขั้นตอนนี้นะ อยากจะเพื่อนๆก็คงจะจินตนาการออกเนาะ แล้วก็กลับไก่นะคะ พอหนังเหลืองๆตึงๆเนาะ สังเกตดูนะคะ สีจะสวยๆเพื่อนๆ เมนูนี้หอมตั้งแต่เราเริ่มต้นเลยนะคะ แนะนำมากๆปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนาะ มีปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้อะไรล่ะ ปาร์ตี้หมูกระทะ เราก็มีปีกไก่ตุนไว้ล่วงหน้านะคะ นุ่มๆเนาะ ใส่ในหม้อตุน พอเอาไปเซียขั้นตอนนี้แล้วนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันแล้วเราเติมโค้กแล้วเราก็เอาไปตุ๋นในหม้อตุ๋นก็ได้ค่ะ เสียบปลั๊กไว้นะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเหมือนกับกังวลอะไรนะคะ เราก็เตรียมอาหารในขั้นตอนเมนูต่อไปเนาะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นมื้อที่กินในปกติในเมนูกับข้าวนะคะ เราก็อาจจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆขึ้นมาก็ได้เนาะ แม่อุทำให้ลูกๆนะคะ ลูกๆ request เนาะ เด็กๆ ลูกสาวจะชอบบะหมี่ที่เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เราจะมีตุน เราไปร้านเอเชียเราก็จะซื้อมาเยอะ แล้วก็เก็บใส่ตู้แช่ไว้นะคะ เวลาเราจะเอาออกมาใช้เราก็เอามาละลายน้ำแข็ง หรือว่าเอาไปผ่านน้ำอุ่นๆ ก็จะเร่งเวลานะคะ บางครั้งแม่อูก็ต้มลงไปเลยทั้งที่มันยังแข็งๆอยู่เนาะ แล้วก็จะไปละลายในหม้อเองนะคะ เล่าสู่กันฟัง อันนี้เป็นเมนูลูกรักอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ เวลาทำอันนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องตุ๋นจนแห้งเลยนะคะ น้ำที่คลุกคลิกคลุกคลิกเราก็เอามาคลุกกับบะหมี่อร่อยอร่อยเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ เป็นเหมือนกับบะหมี่เป็ดบะหมี่อะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ก็เป็นบะหมี่ปีกไก่ต้มโค้กนะคะ I already mentioned ahead of time what I seasoning with.
ล่าง
I have a sweet soy sauce, black soy sauce, regular soy sauce. It's a green cap, it's Gold Mountain brand, it's Thai brand, and then this one is oyster sauce. And let it mingle a little bit. And also light soy sauce, it's also always my go-to soy sauce. Thin soy sauce, it's a mushroom Healthy Boy brand. It's a Thai brand that you can find in Asian grocery. If not, you can just skip, don't sweat on it, don't worry about it. It will be good, I guarantee. I'm not sure if I mentioned this. If you have leftover Coke, you can think about this dish, and also you can do on the whole chicken as well. I also pour in the deep pot that I can let it This is a leftover that don't have a fish at all, so it's so yummy and I guarantee that already done it. And let it simmer until you like the texture. I simmer for a long time. I make it at night and warm it up in the morning and it fall off the bone. My girls loved it. แม่อูก็คือเอาลงไปตุ๋นในหม้อที่สูงๆนะคะ น้ำมันจะได้ท่วมเนาะ เพราะว่าคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วทำในกระทะแล้วเราต้องมานั่งคอยกลับนะคะ แล้วก็ไม่นุ่มมาก คราวนี้เราก็เลยเปลี่ยนค่ะ แม่อูทำตั้งแต่กลางคืนนะ ตุ๋นไว้ก็คือตอนแรกนะคะ ก็จะอุ่นให้เขาจนไก่สุกเนาะ แล้วก็พอเช้ามาเราก็มาอุ่นตุ๋นอีกครั้งนะคะ ลูกๆก็คือแบบว่าถ้าจะให้ดีของเด็กๆเนาะ ก็คือถ้าแบบหลุดมาจากปีกไก่เลยก็จะดีที่สุด อะไรอะลูก น้องแมวมาบอกว่าอ๋ออร่อยนะ อร่อยนะนะคะ น้องแมวก็ชอบกิน ไม่แน่ใจน้องแมวกินไหม แต่น้องแมวกิน roasted chicken ก็คือไก่อบที่มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ น้องแมวนะคะ แม่อุก็มีน้องแมว แล้วก็ตักช้อนฟองออกค่ะ As you can see, when it start to boiling up, there's some yucky stuff. You can just scoop it out. It will be better if you do that. I do this overnight. As you can see, I also add a little bit of chicken bouillon, tie the knot, and no need sugar. This one will be a little sweet side. If you don't like the sweet side, you can also make the dipping. Here, this is in the morning. I've been simmer until it's down and it's all done. Look at that, so good. It's perfect for potluck. If you in charge to bring something, bring this dish. I guarantee you, you will be famous on that party. My girls inhale this. I warm it up and there's some left over. I serve my girls with wonton noodle and they loved it. นี่นะคะหลังจากที่เด็กๆกินไปแล้วเหลือเท่านี้นะคะ ก็ในใจเรานึกถึงบะหมี่เป็ดค่ะ นี่เลยเราก็เอาบะหมี่มาแบบนี้นะคะ ลวกกวางตุ้งด้วยอร่อย หากชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของแม่อูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจและเม้นแชร์เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ